คนไทยใหญ่คือกลุ่มชาติพันธุ์หลักในรัฐฉานซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเมียนมามีประชากรมากเป็นลำดับสองรองจากคนพม่า คนไตเป็นคนรักชาติมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่แน่นแฟ้นร่วมกันโยงใยผูกพันมาตั้งแต่ครั้งประวัติศาสตร์การสร้างชาติบนแผ่นดินไต ซึ่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความสามัคคีเป็นปึกแผ่นของคนไตทำให้รัฐบาลพม่าและกลุ่มทหารหวาดกลัวและนี่คือคนไตกับการเลือกตั้งของสหภาพเมียนมา 2558 ค่ะ
ผมเชื่ออยู่ ถ้าสามัคคีกันจริงๆเพราะว่าไทยใหญ่มันก็มีประชากรยังเยอะ ครับ ถ้าเราสามัคคีกันจริงๆอ่ะ ก็ รัฐบาลพม่าก็ยังอาจจะ กลัว
บางทีมันมีเขาเรียกความรู้สึกว่าตัวเองเป็นพลเมืองชั้นสองในประเทศของตัวเองอ่ะแรงงานไทยใหญ่เนี่ยมีปัญหาก็คือเพราะว่าตัวเองออกมาช่วงที่ตัวเองปวดร้าวกับประเทศของตัวเองมากอ่ะแล้วก็มาได้รับการเกื้อหนุนจากคนในประเทศไทยนะ ถึงแม้เขาไม่รับเราเป็นคนไทยแท้แต่เราก็เป็นไทยใหญ่แล้วก็ได้รู้จักนายอะไรดีๆเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาถามว่ากลับไปไหมเนี่ยช่วงที่เขาให้กลับไปรายงานตัวไม่กลับนะจนกระทั่งเขาต้องมีหน่วยงานที่บอกว่า หน่วยงานที่กระตุ้นนะว่ายังไงเราก็ไม่ใช่คนเราอยู่ไม่ได้ที่นี่ยังไงเราก็ต้องกลับไปเพื่อเป็นคนประเทศเราแล้วก็เพื่อจะลงคะแนนเสียงให้พวกเราเพื่อสร้างประเทศของเราเพื่อเราจะได้กลับไปสบายอ่ะแต่บางคนเขาก็ไม่สนใจจริงถ้าพูดถึงไม่สนใจก็อยู่ไปวันๆ
พี่ใจหลงเป็นชาวไทยใหญ่อีกคนที่ไม่เคยเชื่อใจรัฐบาลพม่าเลยแม้แต่น้อย
ส่วนมากผมคิดว่า ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่มากนักครับ เพราะว่าที่ผ่านมาใช่ป่ะครับ NLD ชนะไป ประมาณ 90 อย่างน้อย 90% ประมาณนั้นเขาชนะไปประมาณนั้นแต่ก็ เขายังไม่ได้เป็นรัฐบาลอยู่ดียังไม่มีอำนาจอยู่ดี ก็ถูกยึด ก็เพราะฉะนั้นนะ ผมคิดว่าส่วนมาก จะ ผิดหวังกัน
พี่นันต่อหัวหน้าชมรมคนไตในกรุงเทพก็เป็นอีกคนหนึ่งคนไทยใหญ่ที่ไม่ไปเลือกตั้ง
พี่น้องชาวไทยใหญ่เราเนี่ย ส่วนมากเลยนะครับก็ จะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของการเมือง เพราะว่าที่ไม่สนใจก็คือว่าเนื่องจากว่าถูกปิดกั้น ในตรงนี้ค่อนข้างนานแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผ่านมาคือที่เท่าที่เลือกตั้งที่ผ่านมาก็คือไม่มี ความน่าเชื่อถือ
แต่วันที่ 8 พฤศจิกายนก็ยังต้องดำเนินไป สุดท้ายแล้วสิ่งที่คนไทยใหญ่คาดหวังจากรัฐบาลชุดใหม่คืออะไร
หากว่ามีความจริงใจจริงๆเนี่ยอันนั้นคือเป็นตัวแปรสำคัญเพื่อที่จะ เกิดความปรองดองหรือว่า สิทธิ ที่ชนชาติพันธุ์เนี่ยต่างๆเนี่ยที่ได้รับ ความยากลำบากมา ที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับถ้าต่อไปเนี่ย ถ้ามีโอกาสที่จะแบบ ทำให้เป็นรูปธรรมหรือว่า ให้เห็นว่าต่อไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ ในสหภาพเมียนมาเนี่ยนะครับก็ให้มีความเท่าเทียมถ้าเห็นอย่างนี้เกิดขึ้นมาก็คงจะ ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
คนไทยส่วนมากก็จะมีอยากจะมีประเทศ ตัวเองอ่ะ เขาไม่รู้เรื่องการเมืองอะไรเลย democracy เป็นยังไงเขาก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
<laughs>